การสร้าง Sub Account หรือบัญชีย่อยนะครับใน OKX มีวิธีการทำยังไงเดี๋ยวคลิปนี้เราดูกันครับ และในคลิปนี้ครับเราจะพูดคุยกันถึงวิธีการสร้าง Sub Account หรือว่าบัญชีย่อยนะครับใน OKX นะครับว่ามีวิธีการทำยังไงนะครับสำหรับมือใหม่หรือว่าสำหรับคนที่เทรดอยู่ใน Account เดียวเนาะแล้วก็อยากจะกระจายกลยุทธ์ออกไปหลาย ๆ Account นะครับไม่ว่าจะเป็นพอร์ตที่เราใช้เทรดในการเทรด spot นะครับเทรด future นะครับหรือว่าเทรดในเรื่องการวาง grid อะไรเงี้ยเราก็สามารถวางไว้ใน Sub Account ได้นะครับเวลาเทรดเนี่ยมันก็จะไม่เข้ามาปนกันนะครับเราก็จะไม่ทำให้เรางงด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของ Sub Account เนาะซึ่งหลายคนเนี่ยสอบถามผมมาหลังบ้านเยอะมากเลยว่า OKX เนี่ยมีวิธีการสร้าง Sub Account ยังไงมันยากไหมนะครับซึ่งบอกเพื่อนเลยว่าไม่ยากเนาะแต่แค่อาจจะยังไม่เคยทำกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันในแต่ละขั้นตอนกันเลยครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันในตัวหน้าจอเลยฮะแล้วเข้าไปตัวหน้า Exchange ของ OKX แล้วนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่ยังไม่มี Account นะก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมในลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับก็จะมีส่วนลดในการเทรดให้กับเพื่อนๆ 30% เลยนะครับก็จะเป็นประโยชน์กับนักเทรดเนาะนะฮะคราวนี้พอเราทำการ register เสร็จแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ทำการล็อกอินเข้ามาใช่ไหมครับก็จะเข้ามาที่หน้าส่วนกลางตรงนี้นะครับซึ่งบอกถึงตัว total asset value ของเรานะครับแล้วก็เราสามารถเลือกเป็นลักษณะของ 7 วัน 30 วันนะครับเพื่อทำการดู record ได้แล้วก็ปรับกลยุทธ์ของเราได้นะครับคราวนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงวิธีการสร้าง Sub Account ดีกว่าเนาะว่าทำยังไงนะครับเราเข้าไปที่ตัวหน้ารูปคนด้านบนนะครับแล้วก็เลื่อนมาที่ Sub Account นะครับตรงนี้ ครับพอเราเข้ามาเสร็จปุ๊บใช่ไหมก็จะมีลักษณะของ Account Type นะครับให้เราเห็นเนาะซึ่งตรงนี้เขาจะมีอยู่ 2 รูปแบบด้วยกันนะครับเดี๋ยวขออธิบายตรงนี้ให้เพื่อนฟังก่อนเนาะแบบแรกเนี่ยคือ Standard Sub Account นะครับก็จะเป็นลักษณะของ Account ที่ทำการเก็บเหรียญอย่างเดียวนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการเทรดนะครับอันที่2เนี่ยก็คือ Manage Trading Sub Account นะครับคือตัว Account ที่เราใช้ในการเทรดได้นะครับก็จะมี 2 รูปแบบนะครับซึ่งเราจะ set up ในรูปแบบที่ 2 กันนะครับตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถปรับกลยุทธ์เนาะในการเทรดนะครับในแต่ละพอร์ตได้นะครับว่าพอร์ตนี้เราเทรด spot พอร์ตนี้เราเทรด future พอร์ตนี้เราทำการวาง grid อะไรเงี้ยนะครับซึ่งเราจะมาทำกับพอร์ตที่มีการเทรดในตัว Account OKX ของเรานะครับในลำดับต่อไปนะครับคราวนี้เราทำการ set up กันเลยก็คือกดตัว create sub account ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีคำว่า sub account 1 ขึ้นมานะครับตอนนี้ยังขึ้นว่า incomplete อยู่นะเราทำการ ใส่ตัว login ID ก่อนใส่เป็น LLT เนาะ sub 01 แล้วกันเนาะนะครับให้เพื่อนเห็นภาพนะครับแล้วก็ sub account ตรงนี้เพื่อนๆสามารถล็อกอินนะครับผ่านตัวหน้าเว็บไซต์ interface ของ OKX ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องเข้าตัว Account หลักนะครับก็ล็อกอินเข้าไปใน sub account ได้เลย นะฮะเราก็ตั้ง password ได้เลยนะครับ password ตรงนี้ก็แล้วแต่เราเลยนะครับแล้วก็ account type นะครับตรงนี้ให้เราเลือกเป็น manage เนาะ manage trading sub account นะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีฟังก์ชัน account setting ขึ้นมานะครับ ก็เข้าไปดูที่ edit ได้นะครับ เพื่อนๆสามารถปรับเป็นแบบของตัวเองได้เนาะว่าเราอยากเป็น currency แบบไหนนะครับ หรือว่าอยากได้เป็น time zone โซนไหนอะไรเงี้ย ก็สามารถกดออกแล้วก็ปรับได้เลยนะครับตอนนี้ผมก็จะใช้เป็นตัว primary ที่เขาเซตมาให้ดีกว่า จะได้ไม่วุ่นวายนะครับ แล้วด้านล่างเนี่ยก็จะมีคำว่า asset เนาะแล้วก็ deposit นะครับ เราสามารถ deposit ได้เลยนะครับ ซึ่งเขาไม่ได้มีการปรับให้เราสามารถเปิดปิดได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีฟังก์ชันฟังก์ชันเดียว ก็คือสามารถทำการฝากเข้าไปได้นะครับ อันนี้ขึ้นไปด้านบนนะครับ ขึ้นไปด้านบนกดที่ submit แล้วก็ออกมาจะมีเรื่องการยืนยันเนาะตัว 2FA นะครับ จากฝั่งของ SMS แล้วก็ทางฝั่งของ Authentication App นะครับ เราก็กด send ไปที่เบอร์ของผมนะ เดี๋ยวขอรอแป๊บนึงนะฮะ แล้วก็ตัว Google Authenticator นะครับ ที่เราทำการลงไว้ในโทรศัพท์มือถือเนาะ ก็สามารถเอาตัวเลขมากรอกได้เลยนะครับ แล้วก็กด confirm มีคนที่ set up อันนี้ไปแล้ว รู้สึกว่าจะเป็น Account อีก Account หนึ่งเนาะที่ผมทำการเซตไว้ เดี๋ยวทำการเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วกันนะฮะ เป็น LLT 101 แล้วกันเนาะอ่ะ อันนี้น่าจะยังไม่มี กดอีกทีหนึ่ง too many require นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ อาจจะต้องเว้นไว้ประมาณ 1 นาทีเนาะ แล้วก็ค่อยกดใหม่นะครับ เดี๋ยวเรากรอกตัว Google Authenticator ไปก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่านี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าช่วงเวลาในการ safety เนาะให้กับคนที่ใช้งานด้วย แล้วเราก็กดเข้าไปแล้วเนาะ กดตัว SMS เพื่อเรียกตัวรหัสนะครับ โอเค รู้สึกว่าจะเป็นเลขนี้นะครับ 082 นะครับ 821 นะครับ แล้วก็เข้าไปเลือกตัว Google Authenticator นะครับ ที่อยู่ในแอปตัวโทรศัพท์ได้เลยนะครับ แล้วก็กด confirm incorrect นะครับ เดี๋ยวขออีกทีหนึ่งดิ เมื่อกี้ตัวเลขมันหมุนเร็วมาก ไม่ได้ อ๋อ ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อนนะ พอดีผมมีหลายเขานะ ก็จะต้องใช้อันบนนะครับ งงละ มีหลายเขานะ พันกันไปหมดนะครับ โอเค คราวนี้พอเราทำการ set up นะ ตัว LLT 101 ขึ้นมาแล้วนะ ก็เป็นชื่อของ ID Sub Account ของเรานะครับ แล้วก็ตัว Account Type ก็จะเป็นแบบ Manage Trading เนาะที่เราสามารถเทรดได้นะครับAccount Mode เป็นแบบ Single Currency Margin นะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมี Asset นะ ให้เรากดดูได้ว่าตัว Account เนี้ยมี Net Value อยู่เท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็สามารถทำการ transfer นะ transfer เงินนะครับ จากตัว primary account เนี่ยไปที่ sub account ได้นะครับ ซึ่งเราสามารถเลือก currency ได้เลย สมมติผมมี USDT อยู่นะ แล้วก็มีอยู่ประมาณ 3.9 ดอลนะครับ ในตัว funding อันนี้เนาะ เราก็สามารถทำการ transfer มาที่ 1 ก่อนก็ได้ 1 USDT นะครับ อ่ะ transfer แล้วก็เขาจะเขียนว่า completed นะครับ แล้วเราก็มาดูด้านล่างได้นะว่า sub account เราอ่ะaccount เนี้ยมี amount มีเงินเท่าไหร่ ก็คือทำการtransfer มาละมาที่ตัว sub account ที่ 1 USDT นะครับ แล้วเราก็กด back ไปเนาะ กด back ไป นะครับไปที่เมื่อกี้ก็จะเห็นหน้าตัว sub account อยู่นะ ด้านหลังเนี่ยมันจะมีคำว่า action นะครับต่างๆ ให้กับเพื่อนๆสามารถเข้ามาเซตได้เนาะไม่ว่าจะเป็น trading setting นะครับpermission setting reset password นะครับ status ตรงนี้สามารถปรับให้มันเป็นแบบ close ไว้ได้นะหรือเขาเรียกว่า ล็อกนะครับปรับเป็นล็อกไว้ได้เนาะแล้วก็อันบนเนี่ยเพื่อนๆจำเป็นต้องใช้เลยนะผมว่ามันจะสะดวกกับเรามากก็คือ you can now switch to this sub account quickly by clicking นะครับก็คือเราสามารถกดตรงนี้ กดที่สวิตช์ด้านบนได้เลย แล้วก็เปลี่ยนมาที่ sub account ในการเทรดได้เลย มันก็จะทำให้เราสามารถ switch account ได้รวดเร็วนะครับ ไม่ต้องล็อกอินทุกครั้งอะไรเงี้ยนะครับ พอเราล็อกอินมาที่ account หลักเนี่ย เราจะใช้ sub account เราก็สามารถสวิตช์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสวิตช์ให้กับเพื่อนๆดูนะครับ อันนี้เข้าไปที่ account ปกติก่อนเนาะ เราก็มีอยู่ที่ 2.93 ใช่ไหมฮะ คราวนี้เราจะใช้ sub account ทำยังไง เราก็กดที่ switch account ตรงนี้ นะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกเห็นไหมฮะ ขึ้นมาละ เราก็เห็นไหม LT 101 นะครับ กดสวิตช์ได้เลย พอกดสวิตช์ปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนมาเป็น sub account ให้เราแล้วนะครับ เราก็สามารถเข้าไปดู my wallet เนาะ ซึ่ง my wallet ตรงนี้ก็จะมีอยู่1ใช่ไหมฮะ1 USDT นะครับที่เราทำการ transfer มานะครับ เราก็สามารถเข้าไปใช้ sub account นะครับในการเทรดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น future นะครับหรือว่า spot นะครับได้เลยนะครับ แล้วแต่กลยุทธ์นะครับในการวางกลยุทธ์ของเรา เราก็จะมีตัว sub account เพิ่มเติมขึ้นมานะครับในการเทรดได้ ซึ่งเขาเนี่ยให้เราสามารถ set up ได้สูงสุด5 account ด้วยกันนะครับ เพื่อนๆก็สามารถตั้งขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ แล้วก็เวลาเราจะเปลี่ยนไป account หลักเนี่ยเราก็กดสวิตช์ตรงนี้ แล้วก็เลือกเป็น ตัว account primary ได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เวลาเราสวิตช์เนี่ยมันจะมี account ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ ถ้าเกิดเรามีการ set up ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เราก็สามารถ set up เพิ่มเติมขึ้นมาได้ ก็จะมีเป็น LLT 102 103 อะไรเงี้ย ไล่ไปเลยแล้วแต่เราจะตั้งนะครับ ตรงนี้ก็กด manage sub account ได้นะครับ ก็จะเข้ามาที่หน้าตัว manage อีกทีหนึ่ง แล้วก็สามารถทำการ create ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นอ่ะสมมติ LT นะครับ 102 แล้วก็ ทำการกรอกแล้วก็ set up เหมือนเมื่อกี้ที่เราทำการ set up เพื่อนๆดูได้นะครับ ก็วางกลยุทธ์ได้เลยนะครับในการเทรด ก็เดี๋ยวผมจะทำนะครับ example กลยุทธ์นะครับในการเทรดให้กับเพื่อนๆดูด้วยว่า หลังจากที่เราเทรดแล้วเรามี profit เกิดขึ้นเนี่ย เราก็จะทำการโยกเงินมาเปิด grid trading นะครับ มาทำการฝากใน OKX Earn นะครับ เพื่อที่ทำ profit เพิ่มเติมได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกันครับ แล้วสุขความรู้ในวันนี้นะครับก็มาพูดคุยกันถึง Sub Account นะว่ามีวิธีการ set up ยังไงนะครับแล้วก็เพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการวางกลยุทธ์ในการเทรดกันได้ ถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ